ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับตัวตั้งโซ่แบบนี้ครับ เป็นน็อตน็อตตั้งโซ่นะครับนี่ครับ เอ่อผมสีมาแนะนำวิธีการแปลงครับแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมอัน ผมจะแปลงเป็นไอ เปลี่ยนจาก การไอตั้งโซ่แบบหมุนด้านนี้มาเป็นด้านนี้พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับใกล้ๆครับ ปกติตัวตั้งโซ่อัน <laughs> ของเอ็กโฟที่เขาเห็นมานี่เขาจะตั้งโซ่เขาจะใช้ ไขควงหัวแฉกหมุนด้านนี้ครับนี่หรือว่าหัวแบน นี่ครับแม่นบ่จะว่า หมุนด้านนี้นะพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมสีมาแนะนำวิธีการบ่เป็นแปลงดอกคือว่าซื้อไอ้ตัวนี้มาครับนี่ ครับ เอ่อน็อตน็อตตั้งสูบตัวนี้นี่ คือว่าเขาที่ ให้มองตั้งสูบมันมาอยู่ด้านนี้นะครับนี่ที่ว่าเขาที่เขาทำรูไว้นะครับเป็นบ่นี่นี่ครับนี่นะ เออ บัดนี้ต่อไปกับบ่ต้องมาหมุนด้านนี้แล้ว เวลาโซ่ย้อนตึงโซ่ขึ้นเขากับมาเขากับมาตึงด้านนี้อย่างที่นี่ครับ ซึ่งมันสิง่ายง่ายจังไหนเตี้ยเดี๋ยวสิว่าฟัง นี่เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งใกล้ๆทีดีกว่า อ่าบัดนี้ผมสิ มาแนะนำวิธีการเอาใส่ครับ อ่าเจ้าว่ามันเป็นคลิปเอ่อมันมันใส่ง่ายๆดอกพี่น้องอ่าผมอยากเฮ็ดคลิปให้สำหรับมือใหม่เบิ่งนะครับสำหรับมืออาชีพหรือว่าคนเขาใส่ประจำเขาก็ฮู้จักอยู่เนาะอ่าโอเค
Okay.
อ่าผมได้เตรียมตัวนี้นี่มาให้แล้วครับเพื่อเป็นการบ่ให้คลิปมันยาวครับ ผมก็สิ อันนี้ผมถอดแล้วนะผมถอดตัวนี้ออกแล้วครับนี่นี่ครับถอดตัวนี้ออกแล้ว อ่า อ่าแล้วที่ผมก็สิเอาแผ่นดำๆนี่ออกก่อนครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้ใส่ครับ ตัวนี้ใส่ ถอดออกมา ถอดออกมาครับ มันนี่ใส่น็อตสกรูแค่สองตัวเองครับนี่ตัวแผ่นดำๆนี่ครับเดี๋ยวถอดตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับนี่ สองตัวเท่านั้น ง่ายมากพี่น้องง่ายมากๆได้ครับ สามารถทำได้ทุกคนครับคันสนใจที่อยากเทสนะ สำหรับคนที่ว่า <laughs> ประมาณการ ตั้งสู่แบบด้าน ด้านข้างที่ครับอ่าก็มาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้พี่น้อง ก็เอาแผ่นออกมาครับ ส่วนตัวฟองน้ำขาวนี่เขาก็เอาออกมาครับผมดันออกเลยก็ได้ ครับเขาใส่อุดไว้นะครับเพื่อความสวยงามครับอ่า พอเอาแกะฟองน้ำแล้วมันจะเป็นหูจงโปงแบบนี้ครับหูจงโปง <laughs> มาที่นี่ก็ เอาชุดนี้มาใส่นี่ครับชุดนี้มาใส่อ่ามา วิธีวิธีใส่กับว่ายากพี่น้องอืม เขาก็ใส่ตามรูปแบบที่มันเห็นมานี่ครับนี่นี่เขาเบิ่งสีเขาก็จินตนาการเขาก็หูได้ว่ามันมันสิอยู่ลักษณะใดแม่นบ่ ก็หันด้านนี้มาครับหันด้านนี้มาแบบนี้ครับอ่า ให้เอาไอ้ ปลายฝั่งนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยฝั่งเนี่ยสวมเข้าไปรูนี่ครับเห็นบ่มันจะมีหูนี่ครับนี่นี่รูอยู่ตรงนี้สวมด้านในออกมาด้านนอกครับนี่ครับนี่นี่หูมันพี่น้องนี่รูมันนี่ครับ อ่าแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับสวมเข้าไปเลยนี่หันด้านนี้ขึ้นงานบนสิครับแบบนี้ สวมเข้าไป อ่ามันจะฟิตนิดนึงครับพี่น้องฟิตนิดนึงอืม เขาก็ดันเข้าไปอ่าดันเข้าไปนี่ ครับไอ้ตัวนี้มันที่ลงล็อกนี่พอดีนี่ครับมันที่เป็นล็อกมันอยู่นี่ กดลงไปตรงๆเลยครับนี่กดลงไปเลยนะครับมันที่ดังก๊อก ดังอย่างแห้ง นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นป่ะ อ่าทีนี้เขาก็เอาตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้สวมลงไปครับ ให้ฟันเฟืองฟันเฟืองตัวนี้เนี่ยมันที่มากอกับตัวนี้พี่น้องนี่ครับนี่ ให้เอาด้านนี้ด้านนี้สวมลงไปได้พี่น้องครับให้ด้านนี้สวมลงไปแบบนี้ครับลงไปตรงๆอย่างนี้เลย ครับ เอ่อหูมันฟิตนิดนึงครับ เอ่อหรือว่าจะเอาไอ้ตะไบหางนูนคว้านให้รูมันเอ่อจึงเปลืองให้มันแบบว่าโล่งๆยังไงก็ได้ครับ <laughs> จึงเปลือง <laughs> นี่ครับหรือว่าดันลงไปเลยไปเลยก็ได้พี่น้องดันลงไปเลยก็ได้ครับ ดันลงไปเลยก็ได้ เออ แต่ว่าเดี๋ยวอ่าผมจะตะไบหางนูนควานหูใหม่ดีกว่าครับอ่าให้มันลงง่ายๆดีกว่าเนาะให้มันลงง่ายๆนะครับ อย่าให้มันรวมเด้อพี่น้องเอาให้มันกะว่าบ่ฟิตเกินแล้วก็บ่รวมเกินครับเอาให้พอดีพอดีเลยครับ
Okay.
อ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่มันก่อนครับเดี๋ยวมันจะรวมเกิน อันนี้ครับผม ใส่ลงเลยครับใส่ลงเลย อ่าปั๊บนี่ครับ ให้ฟันเฟืองมันกอกันนะครับนี่มันกอกัน อืม แล้วที่นี่ก็เอาใส่น้ำมัน น้ำมันเครื่องอะไรครับหรือว่าน้ำมันจักรหรือว่าน้ำมันยังก็ได้พี่น้องรอลื่นหรือว่าจระบีก็ได้ครับแต่ว่าผมใส่เป็นน้ำมัน หยอดลงไปแบบนี้ครับเพื่อให้มันรอลื่นครับผม นี่ก่อน ผมไม่มีแนวบีบน้ำมันเนาะผมก็จะใส่ฝาที่ ให้เทใส่น้ำเกลียวเลยครับเนี่ยน้ำเกลียวสิครับ ให้ให้เอาน้ำมันชะโลมให้เหมือนเลยน้ำเกลียวนี่ครับฟันเฟืองเนี่ยใส่ให้เหมือนเลย นะครับมาที่นี่ก็ เอาฝามาปิดครับ อืมพี่น้องมีฝามันปิดลงไป ทีนี้ก็ขันน็อตเข้าไปครับทีนี้ ขันลงเลย แบบนี้ครับผม อ่าครับเรียบร้อยโอ้สุดยอดเดี๋ยวผมจะปิ้นด้านนี้มาครับฟับนี่พี่น้องเห็นไหม ทีนี้เราก็ได้ตัวตั้งโซ่ที่มาอยู่ฝั่งนี้แล้ว <laughs> ครับฝั่งนี้ไม่ได้ใส่เป็นไขควงปากแบน แบบนี้ครับขัน นะครับแบบนี้ อืม เดี๋ยวผมจะทดสอบหมุนให้เบิ่งด้วยครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่าครับพี่น้องทดสอบเด้อ ใส่ได้บ่ ครับ มันก็ฟิตสิฟิตนิดนึงครับผม เพราะว่ามันยังไม่ได้รอลื่นมาไหน ครับ จะหมุนได้ครับนี่ ก็มีแค่นี้เองครับผมอ่า อ่าพี่น้องก็โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมสิประกอบเครื่องเพื่อที่จะส่งลูกค้าก่อนครับวันนี้ผมส่ง เอ็กซ์ โฟร์ หลายตัวเติบครับก็จะมีอาโตตัวหนึ่งครับผมอ่า <laughs> ครับพี่น้องขอตัวครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปเลื่อยยนต์เลื่อยยนต์ครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ